กลิ่นอะไรเหม็นๆวะกลิ่นมาจากบ้านหลังเนี้ย ไปดูดีกว่า ใครอยู่บ้านไหมครับ ใครอยู่บ้านไหม ไม่กลิ่นมันแรงขึ้นวะน่าจะบ้านนี้ โทรหาคุณตำรวจดีกว่า ฮัลโหลคุณตำรวจ
ครับ
ตอนนี้มีกลิ่นแรงที่บ้านศูนย์หนึ่งสองสามมาตอนนี้ด่วนเลยครับ
มาแล้วครับตำรวจมาแล้วครับ
กินอะไรวะ
กินอะไรวะเนี่ย
กินอะไรวะ
ใครใครแจ้งตำรวจใครแจ้งตำรวจ
ผมครับ
มันมัน
กลิ่นมันเหม็นมากเลยครับ
โอเค
เฮ้ย
อุ้ยอะไรนะเอ้ย
อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย
ใครอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
การ์ดทำไมจากเอาไปดังเพื่อนเป็นไร การ์ดไปทำแก เพื่อนไปกัน
ได้กลิ่นตอนกี่โมง
เด็กผมได้กลิ่นประมาณเที่ยงสิบห้านาทีอะ
คุณเป็นเพื่อนผู้เสียชีวิตใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมเคยเห็นกล้องวงจรปิดอยู่บ้านนู้น คุณตำรวจลองไปดู
เฮ้ย นี่นี่หว่าไอ้คุณแท็กเนี่ยเข้าบ้านเป็นคนสุดท้ายที่คุณเห็นไหมเนี่ย
ใช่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 จริงด้วย
ใช่ใช่ใช่ เมื่อสองวันที่แล้วคุณเข้าไปในบ้านเขาทำไม
ผมไปเยี่ยมเพื่อนครับเพื่อนผมป่วย
จริงเหรอ ผมมีหลักฐานนะ
จริงครับผมเข้าไปเยี่ยมเพื่อน
คุณมีอะไรจะแก้ตัวกับผมไหม
ผมไม่ได้ฆ่าเขา
เถอะโทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
ผมไม่ได้ทำจริงๆพวกมัน
เรื่องเรามันเป็นยังไงนะเล่าให้ผมฟังหน่อย
เรื่องเราไม่รู้ว่า การ อยู่บ้านไหม
โยโย่เข้ามาได้เลย
ทำอะไรอยู่เหรอเพื่อ
ทำงานอยู่น่ะ มีอะไร
มีตังค์ให้ยืมสักหมื่นหนึ่งไหม
จะไปทำอะไรอีก
เอาไปดาวน์รถ
เมื่อวานก่อนก็ยืมไปสองหมื่นบอกว่าไปจ่ายค่าบ้านให้แม่ วันนี้ยังไม่ได้คืนจะมายืมเพิ่ม
ตังค์ไม่มีจริงๆก็แบบเอ้ยหลุมไม่ไร
ตังค์ไม่มีกี่โมง ไม่สนหน้าไม่สนใจธุรกิจตัวเอง อยู่นี่แหละไปเอาของก่อน โอ้ยไม่ไปอีก
เขาขอตังค์ไม่ให้
ไป
ไปได้ปะ
จำคุก ตลอดชีวิตปรับเงินอีกสองแสน
ก็จบกันไปแล้วครับกับหนังเรื่องนี้นะครับผม เป็นหนังอีกเรื่องที่พวกเราตั้งใจทำกันมากเลยนะครับผม เข้าสู่ช่วงคำถามท้ายคลิป ข้อหนึ่งนักแสดงมีกี่คน ข้อสองคนที่แสดงเป็นตำรวจมีกี่คน แล้วก็คลิปมีเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณครับที่ดูจบ ฝากกดไลค์คอมเมนต์ตอบคำถามด้วยนะ